สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว Facebook YouTube ทุกๆท่านนะครับมื้อนี้พบกับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับหนุ่มอีสานนะครับกับช่องอีสานม่วนซื่นพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้นะครับมาอ่า ปันนานะครับ อันนี้เป็นนาแห้งนะครับ แต่ฝนตกใส่มันก็เลยกลายเป็นนาตุ่มนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับ FC ที่เพิ่น ถามเข้ามานะครับ มีสองคำถามก็คือ ย้อยปันผมใส่ได้แป๊บเดียวเป็นอย่าง อ่า มันคือ แตกปืนแตกไวแท้นะครับกับ ปัญหาเรื่อง ว่าถามว่าเวลาปั่นต้องใส่ใบดันหน้าไปนำติดตั้งไปนำบ่นะครับ มันก็แล้วแต่กรณีนะครับ สิตอบคำถามที่แรกนะครับคำถามที่หนึ่งก็คือ ย้อยปั่นนะครับ เป็นอย่างคืออ่า แตกไวแท้นะครับ มันก็ขึ้นมันก็มีหลายปัจจัยนะครับขั้นขั้นตอนที่แรกนะครับ คือ การดูแลรักษานะครับ ย้อยปั่นมันจะมีอ่า นี่นะครับ จุดอัจจาระบีนะครับ จุดอัจจาระบีนะครับนี่ครับ จุดนี้นะครับ เขาใส่งานไปประมาณสามสี่มือ นะครับเขาก็อัดเทือหนึ่งนะครับ มันก็ยุบการใส่งานนะครับถ้าใส่นักลายเขาก็อัดทุกมือหรือเว้นมือเว้นมือก็ก็ได้แล้วแล้วแต่เขานะครับอยู่กับหน้างานนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนนะครับ มันจะมีตรงอัจจาระบี นะครับอยู่สองด้านนี้แล้วก็ด้านนั้นนะครับการ อ่าในรูปแบบที่สองนะครับ การตั้งโรตารี่นะครับ เขาจะตั้งให้ย้อยกลางย้อยผักปันนี่อยู่กึ่งกลางของตัวรถนะครับ ผมเสียสูตรของผมเลยนะครับมาแนะนำนะครับบ่ได้เอาสูตรของผู้ใด นะครับบ่ได้เฮ็ดตามไผนะครับ เพราะ ผมเฮ็ดแบบนี้มาเกือบยี่สิบปีนะครับตั้งแต่ขับรถคุณปู่มานะครับ แอล สาม สี่ นะครับ ตั้งมาแบบนี้ เลยนะครับ ก็คือเอาตัวนี้เป็นหลักนะครับ ย่อยตรงกลางนะครับ ให้กึ่งกลางนะครับ การเมืองกึ่งกลางก็คือถ้าเขาติดตัวลากรถนะครับ มันจะอยู่กึ่งกลางเขาก็เลี้ยงใส่ตัวข้างล่างก็ได้นะครับ มันจะอยู่นาบระนาบกันมาน้ำกันนะครับ ระยะระหว่าง อันนี้นะครับ ส่วน นะครับ การที่ให้ลูกปืนมันก็ก็มีการดูแลรักษาและการตั้งนะครับ การเวลาการใช้งานก็คือ เวลาเขายกขึ้นนะครับ เขาใส่งานปั่นไปนานๆนะครับ ปั่นปั่นไปนะครับ เวลาเขายกขึ้นนะครับเขาจะฟรีฟรีไปนะครับ ถึงหัวงานเขาจะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ฟรีไปนะครับ แต่เขาบ่ได้บ่ได้หมายความว่า ยกขึ้นจนโรตารี่เขาปั่นดังก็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 นะครับอันนั้นก็เฮ็ดให้ลูกปืนเขาแตกไวนะครับเขายกขึ้นพอสมควรก็คือให้มันวิดกับดิน ก็พอนะครับ แล้วก็ถึง นะครับ ถึงอ่ารอบปั่นอีกเขาก็ยังค่อยวางลงนะครับบนว่าเขาจะยกขึ้นจนสุดนะครับถ้ายกยกขึ้นจนสุดนั่นก็คือ ดังเก๊กเก๊กแน่นอนนะครับกับเวลาเขาฟรีนะฟรีกับเวลาถอยนะครับเขาถอยเหยียบแฮงถ้าโรตารี่เขาถ้าเขายกขึ้นสูงแฮงมันก็สิดังเก๊กเก๊กนะครับลูกปืนก็จะแตกไว นะครับสาเหตุหลักๆนะครับกับย้อยปั่นบ่ตรงรุ่น นะครับ ย้อยปั่นมันจะมีรุ่นของมันอยู่นะครับ เลื่อยปั่นบ่ตรงรุ่นนะครับลูกปืนมันจะคนละเบอร์นะครับ ปัญหาหลักๆนะครับประมาณนี้นะครับ คำคำถามที่สองนะครับ เป็นอย่างคือว่าใส่ใบดันหน้า มา เวลาปั่นนะครับ เป็นอย่างคือว่าพากันใส่ใบดันหน้านะครับสำหรับผมนะครับ พอเวลาเขาปั่นนะครับ งานวานเข่านะครับ มันก็มี ก็คืองานวานเข่าเนี่ยมันจะมี ถ้าพี่น้องวางงานเนาะก็คือเมื่อนี่ติดโรตารี่ก็คือวางงานไปแบบ สำหรับเอาเอาเอาของผมเลยเนาะ ก็คือวางงานก็คือให้วานเข่าประมาณสามถึงสี่เจ้า แต่ละมือสิบยี่สิบไร่ก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือเขาบ่คอยนิยมก็คือเวลาเขาปั่นไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับทางนี้ทางภาคอีสานของผมนี่ก็คือเขาจะปั่นแบบวนออกนะครับ ปั่นหน้าแห้ง นะครับ ปั่นแบบวนออกจาก กลางออกมาหาขอบนะครับ ปั่นออกเรื่อยๆพอเวลาเลี้ยวนะครับ ใบดันหน้าถ้าเวลาเขาเลี้ยวแคบ พอพอเวลาปั่นไปปั่นไปนะครับ มันจะแคบเขาแคบเขานะครับ พอเวลาเขาเลี้ยวนะครับ มันจะไปมันจะไปชนกันกับเอ่อ คันแท้นะนะครับ เวลาเขาเลี้ยวนะครับ เลี้ยวรอบแดงกับกับไปชน มันเลยเกิด อ่า ให้เขาเกิดขั้นนะครับ ถอยดูนะครับ เพราะเวลาเลี้ยวมันมันเครื่อง นะครับนั่นแหละเขาก็เลยเลยบนิยมแล้วกับมันไม่ค่อยได้ใส่นะครับพอเวลาเขา ว่านเขาเลี้ยวนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะให้ อ่าไถนานั่นว่านเขาถิ่มไว้นะครับรถรถก็จะปั้นน้ำก้นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะบ่ค่อยได้ดันนะครับเขาก็บ่ค่อยได้ได้ใส่กับเวลาเขาปั่นไปนะครับ มันก็มีเสียงอ่าใบหน้าเขามันบางบางคันนะครับ มันหลวม แล้วมันดังก็แก๊กแก๊กแก๊กไปเรื่อยนะครับเวลาเขาปั่นนะครับ มันเฮ็ดให้ใบอ่าสลักค้อนได้นะครับนั่นแหละเขาก็เลยบ่ค่อยนิยมกันติดตั้งไปไปปั่นนะครับ แต่ไถเขาเอาไปอยู่นะครับเพราะว่ามันได้ใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีๆ ของผมคือเก่านะครับ แนะนำเรื่องรถไถนะครับ เทคนิคการไถการปั่นการตั้งทุกอย่างนะครับ แนะนำเบิดนะครับ บอบ ปิดบังนะครับ แบ่งปันความรู้สำหรับมือใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ